นะคะก็วันนี้ก็จะคือพูดถึงที่มาที่ไปว่าทำไมเราต้องใช้ระบบ ORIIS นะคะแล้วก็ เรื่องของการ ในการที่ระบบนี้จะต้องทำงานอย่างไรนะคะเราจะช่วยนักวิจัยยังไง ช่วยในเรื่องของการเสนอข้อเสนอโครงการวิจัยจนกระทั่งถึงการติดตามนะภายใต้ระบบนี้อย่างไร แล้วเดี๋ยวการใช้ระบบเดี๋ยวน้องนันเขาจะเป็นคนที่จะสาธิตให้เราอีกทีหนึ่งนะคะงั้นขอเริ่มเลยค่ะ ไปได้เลยค่ะ อันนี้จะฉายภาพให้ดูว่าการได้รับงบประมาณเนี้ยมันเป็นงบประมาณที่ได้มาจากกระทรวงอวภายใต้กองทุนววนหรือกองทุนวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมนะคะโดยผู้บริหารผู้ที่จะเป็นคนพิจารณาคือสกสวเขาจะพิจารณานั้นด้วยความที่เราเป็นมหาวิทยาลัยเราเริ่มที่จะของงบประมาณไปตั้งแต่ปี 2565 ของงบประมาณภายใต้ทุน วิจัยที่เป็นมูลฐานหรือ FF เนี่ยนะคะไปที่กระทรวงอวภายใต้กองทุนววนเนี่ยค่ะปรับทุนววนในส่วนของFundamental Fund ที่วันนี้อาจารย์จะมา รับมาคุยกันวันนี้นะคะเราได้มาตั้งแต่ปี 65 นะคะ 65 66 67 68 69 จนกระทั่งตอนนี้อาจารย์อยู่ณปัจจุบันนะแต่ว่า อาจารย์อยู่ปัจจุบันนะ68 แต่อาจารย์กำลังขอทุนในอนาคตคือ 2570 นะคะแรกเริ่มเดิมทีที่เราเริ่มขอด้วยความที่เขามีระบบกันมานานแล้วค่ะแต่เป็นระบบ NRIS เป็น National Research Institute เรื่องของInnovation System มันเป็นระบบที่ เกี่ยวข้องกับ การจัดการงานวิจัยของระดับชาติ ซึ่งวช.เป็นผู้รับผิดชอบอยู่งั้นเวลาเรากรอกเราก็ขอเข้าระบบ NRIS เพราะเราไม่มีระบบของเราเอง งั้นแต่การดำเนินการภายในองค์กรเราอะเราผ่านอีเมลของกองวิจัย ดังนั้น ผู้ประสานก็ทำหน้าที่ในการรับอีเมลอาจารย์ ส่งไปให้ผู้ทรงคุณวุฒิอ่านบทอ่านตัวโครงการวิจัยของอาจารย์ แล้วก็กลับไปให้อาจารย์นะแล้วก็ มาให้ผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกอีกคือส่งกลับส่งไปส่งมาผ่านอีเมลซึ่งเป็นอะไรที่มีความผิดพลาดกันได้ง่าย แล้วการที่มันจะมีการเผยแพร่ออกไปข้างนอกมันก็มีโอกาสได้เยอะนะคะเราก็พยายามที่จะทำให้มันมีระบบการจัดการของโครงการที่เป็นระบบปิดภายใต้ ระบบสารสนเทศในการบริหารจัดการวิจัย แต่ว่าด้วยสถาบันพระบรมราชชนกเองเราก็ยังไม่มีระบบนี้ เราก็มาทำผ่าน Google Form กันมา 2 ปี ซึ่งจริงๆในปี 69 ปีที่แล้วเนี่ยเราแพลนว่าเราจะใช้ระบบ ORIIS นะโครงการที่ได้รับทุนปี 69 นี่แหละ แต่เผอิญติดด้วยว่า ORIS เนี่ยเขาพัฒนาระบบภายใต้วช.นะคะวช.อยู่ภายใต้กระทรวงอว อวจะมีหน่วยงานที่อยู่ภายใต้อวหลายหน่วยงานนะคะวช.ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งภายใต้อวกระทรวงอวซึ่งวช.จะรับผิดชอบในเรื่องการทำระบบ นะคะระบบสารสนเทศทั้งหลาย ซึ่งเดิมเนี่ยเขาบอกเราว่าระบบเนี่ยจะเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่พอดีปีที่แล้วก็เสร็จจริงอะแต่มันไม่เสถียร เราก็เลยไม่ได้เอามาใช้นะคะ จริงๆแล้วทางมหาวิทยาลัยแทบทุกมหาลัยนะคะที่เขา เข้มแข็งแล้วเนี่ยเขาจะมีระบบบริหารจัดการโครงการของเขาเอง โดยกรอกเข้าไปในระบบ นะเขาทำระบบขึ้นมาเองเลย พอกรอกแล้วเนี่ยเขาก็จะดูเรื่องของการดูโครงการทำอะไรเนี่ยภายใต้ระบบของมหาลัย แต่ก็ยังมีข้อจำกัดว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องนำเข้าสู่ NRIS อาจารย์ ยังไงก็ต้องมากรอกใหม่นักวิจัยก็ต้องกรอกใหม่ในระบบ NRIS ทางก็เลยบอกงานว่า อย่าให้เป็นที่เป็นภาระของอาจารย์มากนัก ในระหว่างที่เรายังไม่มีระบบที่ดีพอในการรองรับ ตอนนี้เราขอระบบมาจากวชเลย เพราะ ORIS จะเป็นระบบที่ลิงก์เข้าสู่ NRIS ได้โดยอัตโนมัติ งั้นอาจารย์ก็ไม่ต้องกรอกสองที่นะคะแต่ถ้ามหาลัยบางที่เนี่ยเขามีของเขาเขาไม่ใช้ ORIS เขาก็ใช้ระบบของมหาวิทยาลัย แต่อย่างไรก็ตามก็ทำให้เขาต้องทำสองกรอกสองครั้ง เพราะอย่างไรก็ตามก็ต้องแกะเข้าไปกรอกในระบบ NRIS อยู่นะคะงั้นเราก็เลยตัดสินใจนะเสนอท่านผู้บริหารไปว่าเราขอใช้การบริหารจัดการโครงการนะตั้งแต่รับ proposal นะคะพิจารณา proposal จนกระทั่งอนุมัติกำกับติดตามจนกระทั่ง ผลลัพธ์ติดตามผลลัพธ์ผลกระทบอะไรต่างๆภายใต้ ORIS นะคะดังนั้นก็จึงเป็นที่มาว่าปีนี้นักวิจัยที่ขอรับทุนปี 2570 ของววนนะคะ ก็ต้องทำผ่านระบบ ORIS นะคะอาจารย์ เลยเป็นที่มาว่าเราต้องมาทำความเข้าใจว่า ORIS คืออะไรนะคะอาจารย์ คือถ้าพูดความการเต็มนะคำเต็มของมันคือระบบบริหารจัดการโครงการวิจัยและนวัตกรรมของหน่วยงาน อันนี้เขาทำเพื่อเซิร์ฟหน่วยงานนะคะหน่วยงานไหนที่ยังไม่มีก็เอาของเขาไปใช้ได้เลย และก็เป็นข้อดีว่าถ้าใช้อันนี้แล้ว หน่วยงานนั้นไม่ต้องให้นักวิจัยกรอกในระบบ NRIS แล้ว เพราะระบบนี้จะทำการเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบ NRIS ได้เลยนะคะระบบนี้เขาใช้ตัวเต็มคือ Organization Research and Innovation Information System นะคะก็ถ้าเป็น NR ก็เปลี่ยนจาก Organization เป็น National นั่นเองก็คือเป็นของชาติก็คือรวมหมดค่ะซึ่งระบบนี้ จะทำการจัดการโครงการวิจัยของหน่วยงานเนี่ย เป็นระบบที่พัฒนาโดย PMU งั้น และหน่วยงานที่ร่วมงั้น PMU ก็คือทั้ง8 ทั้ง 8 9 PMU ตอนนี้เป็น 9 นะ PMU ไม่ว่าจะเป็นสวรสนะวชบพทบพขบพคนะสวทช อะไรทั้งหลายเนี่ย PMU ก็คือหน่วยงานที่ให้ทุนเนี่ยเขาก็จะมาร่วมทำกับวช นะแล้วก็หน่วยรับงบประมาณของ Fundamental Fund ก็คือเราเนี่ยแหละเป็นหน่วยรับงบ มหาลัยภายใต้อวทั้งหลายก็จะร่วมในการที่จะใช้ระบบ ORIS ซึ่งระบบเนี้ยซึ่งระบบที่อยู่ภายใต้ Fundamental Fund ก็ที่บอกนะว่าประกอบไปด้วยทั้งมหาลัยที่อยู่ภายใต้อวเองรวมถึงเราที่ไม่ใช่มหาลัยภายใต้อวแต่รับงบประมาณจากอวนะแล้วก็มีส่วนที่ไม่ใช่หน่วย สถาบันการศึกษานะเช่นกรมภายใต้กระทรวงสาธารณสุขเองก็เป็นหน่วยรับงบประมาณของอวเหมือนกันนะดังนั้นตอนนี้มีหน่วยรับงบประมาณที่เป็น fundamental fund เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะอาจารย์นะงั้นการจะพิจารณาเขาก็จะให้หลักเกณฑ์อะไรมาค่อนข้างเยอะขึ้นมันจะไม่เหมือนปี65 66หรือจนทั้ง67เนี่ยเรายังโอเคยังไม่ค่อยเข้มข้นมากนะพอ68 69มาถึง70เนี่ยเริ่มที่จะมีข้อบังคับหรือว่าเป็นข้อกำหนดจากอวค่อนข้างเยอะขึ้นเพราะว่าหน่วยรับจะเยอะขึ้นแล้วค่ะ อาจารย์คะอันนี้จะให้ดูภาพในระบบของ ORIIS นะคะ ทำไมต้องให้อาจารย์ดูอาจารย์จะได้ทราบว่าในที่ส่วนที่เกี่ยวข้องกับอาจารย์ในฐานะนักวิจัยอ่ะก็คือซ้ายมือสุดนะคะนักวิจัย ซ้ายมือบางของอาจารย์ก็คือซ้ายมือเหมือนกันเนาะซ้ายมือสุดเนี่ยอาจารย์ที่สำคัญที่สุดเลยนะอาจารย์จะเข้าไปกรอกสิ่งต่อจากนี้ได้ไม่ว่าจะโครงการวิจัยหรืออะไรต่างๆที่ข้อสำคัญที่สุดอาจารย์ต้องกรอกโปรไฟล์ของอาจารย์ซึ่งเป็นข้อมูลพื้นฐานทั้งตัวอาจารย์เองและ ทีมวิจัยให้ครบ อาจารย์เป็นหัวหน้าโครงการอาจารย์เข้าไป ทำโปรไฟล์ไว้นะว่าอาจารย์ชื่ออะไรอยู่หน่วยงานไหนอะไรอย่างเงี้ยมีรหัสของสถาบันทำอะไรเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้อาจารย์ใส่ข้อมูลภายในระบบเนี้ยมีงานวิจัยที่ขอทุนแล้วอะไรเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลพื้นฐานของอาจารย์อยู่ในระบบนั้นและอาจารย์ก็สามารถ add ตัวเวลาขอทุนอาจารย์ก็ add ตัว ลูกทีมอาจารย์ เข้าไปในโครงการวิจัยอาจารย์ได้แต่ถ้าลูกทีมอาจารย์ยังไม่ได้สมัครมันจะมีปัญหาตอนที่จะส่งโครงร่างวิจัยเนี่ยแหละค่ะใกล้ deadline เนี่ยเจอหลายคนแล้ว คืออาจารย์ทำเสร็จหัวหน้าโครงการทำเสร็จแต่ลูกทีมอาจารย์ ทีมวิจัยอาจารย์ไม่ได้กรอกข้อมูลในระบบเพราะระบบจะถูกดึงเพราะระบบดึงข้อมูลนักวิจัยภายในระบบเท่านั้นเราจะไม่ไปกรอกแล้วนะเหมือนเวลาอาจารย์เสนอโครงการเนี่ยเขาก็จะคลิกผู้ร่วมโครงการแล้วก็จะคลิกชื่อมันก็จะไปเอาโปรไฟล์ของผู้ร่วมทีมวิจัยเข้ามาเลยอาจารย์เหมือนระบบ NIS ทุกอย่างเลยอาจารย์